สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ พบกับผมมิเช่นเคยนะครับ กับลูกกระจอกจีนัทประกายแสง NuTTy นะฮะ <laughs> เราอยู่ใน ID ของน้องปรินซ์นะครับเซิร์ฟอะไรเนี่ย เฮ้ย เซิร์ฟอะไร 289 นะครับ น้องเขาไม่เคยเติมตังค์มาก่อนเลยนะฮะ ดูดิฮะ นี่คือสายฟรีที่แท้ true นะครับ แล้วดูนี่ครับ สายฟรีเกรวินสีดาวม่วงครับ ด้วง 5 ดาว 4 ดาวม่วงครับ ทัศมกิ 5 ดาว 4 ดาวม่วงครับจีนอส4ดาวม่วงครับ ปู่บอม4ดาวม่วงครับ นี่คือสายฟรีที่แท้ true แล้วพลังรวมของน้องอยู่ที่ 20 ล้านนะ อ้าว19 ล้านแล้วเหรอ อ้าวทำไมตอนแรกน้องเขาทำได้ 20อ่ะ <laughs> เกือบ20 ล้าน เกือบ20 ล้าน โอเค อันดับตอนนี้อยู่ที่ 117 เลยนะฮะ สายฟรีนี่โหดจัดๆเลยนะฮะ แล้วก็ตัวละครสุดแกร่งก็จะเป็นอาชูล่าคาบุโตะนะครับ อยู่ที่ 63 นะครับ ไปดูตัวละครกันครับ อาจจะมารีวิวเจ้าด้วงนะฮะ ตัวแบกของทีมน้องเขานะครับ HP อยู่ที่ 6 ล้านเลยทีเดียวเชียวนะฮะ โอ้โห นี่สายฟรีจริงวะเนี่ย โคตรโหดฮะ เลเวล 106 นะครับ ก็ปั้นสุดๆกันไปเลยที่กรอบแดงบวก 2 นะครับ skill limit 17 นะครับ แล้วก็เลเวล skill อยู่ที่ 95 ทุกอันนะครับ ปลดขีดอยู่ที่ 5 ดาวนะครับ เป็นสายฟรีที่วางแผนในวิดีมากๆเลยฮะทำ5ดาวด้วงได้ ด้วงเพิ่งมาเดือนนี้นะทำ5ดาวได้แล้วครับสำหรับสายฟรี ปลุกตื่นครับเป็นสีดาวม่วงนะฮะ ประวัติก็ปลดหมดนะครับยกเว้นบริจาคชิ้นส่วน ทักษะครับ อันนี้ก็ใส่แผ่นหัวใจเลเวล5 2 อันนะครับ แล้วก็แทงทะลุเลเวล5ต่อไปครับเป็นคมดาบเลเวล5 1 อันเลเวล4 1 อัน แล้วก็ต้านคีเลเวล5นะครับผม ไปครับไปที่การ์ดครับ เขาอาชูล่าครับ นี่ฮะทำ3ดาวไว้ด้วยฮะ สายฟรีที่เก็บตั๋วอาวุธแล้วทำตัวหนึ่งให้สุดนี่ ผมว่าน่าชื่นชมนะฮะ น่าชื่นชมมาก น้องเขาวางแผนไว้ดีมากๆเลย แล้วก็ตาระดับมังกรอยู่ที่4ดาวนะครับ อุปกรณ์ครับเป็น class set นะครับ เป็น HP HP เปอร์เซ็นต์สีทองหมด 3 ดาวบ้าง แล้วก็ 1 ดาวครับผม การ์ด buff ครับ 4 ดาว 3 ดาว 3 ดาว 4 ดาวอันแรกครับโบนัส HP 3 แถวเลยฮะดวงดีจริงๆฮะ แล้วก็ลดป้องกันแล้วก็พลัง HP นะครับ ต่อมาครับ พลัง HP อัตรา critical พลังโจมตี พลังโจมตี แล้วก็พลัง HP นะครับ ผมแนะนำให้สำหรับสายฟรีนะ ไม่ต้องไปรีอันนี้เยอะนะ เพราะว่ารีอันนี้เยอะมันเปลืองเพชรนะครับ แนะนำว่า ถ้าได้ status ที่ต้องการสัก2แถวก็โอเคแล้วนะครับ อันนี้มีอัตรา damage นะ เพิ่ม damage โบนัส พลังป้องกัน แล้วก็เพิ่ม damage โบนัสอีก2แถวเลยเหรอ โอ้โห สะท้อนแรงแน่นอนฮะ โคตรดวงดีนะเนี่ยสำหรับการ์ด buff โอเค เราดูแค่ดวงตัวเดียวแล้วเดี๋ยวผมไป ลานประลองให้ดูนะครับผม โอเค เดี๋ยวขอตีอันดับ โอ้โหแล้วเขามีด้วงเหมือนกันมีโซนิกด้วยเฮ้ย ไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่ามาดู น้องปรินซ์ครับพี่ขอท้าสู้กับคนนี้นะจัดทีมยังไง นี่ฮะพลัง19ล้านเกิด20ล้านนะ จัดทีมก็มีเกรวินนะมีด้วงคอยรับแรงกระแทกมีจีนอนนะครับแล้วก็นักมายากลนะครับทัศมากิด้วยโอเคขอลุยกับคนนี้แล้วกันนะครับ อยากรู้ว่าโอ้โหเขามีโซนิกด้วยว่ะ เขามีโซนิกด้วยนะครับ มาครับ ด้วงกับโซนิกเจอกัน มาแน่นอนครับโซนิกก็ buff ความเร็วครับฝังสี่เงาครับเปิดมาก่อนเลยครับที่ปู่บอมครับจึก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 สว่างนี้อ๋อยังเอาเป็นอาวุธธรรมดาอยู่นะแล้วชิบะไล่ทีมันหนึ่งทีเกวินไล่เตะคืนกลับไปครับ เอาละครับสุนัขชิบะออกรบครับต้องรับแรงกระแทกให้ได้นะครับ บึ้มมาจังหวะนี้9,300,000 damage นะโอ้โหแรงจัดๆฮะแล้วก็ชิบะไล่ตีปู่บอมไปหนึ่งทีเกวินไล่เตะครับระบำข้างพินาศครับ พังพินาศมาจังหวะนี้ใส่จีนอสเต็มๆครับ2,400,000 damage แล้วชิบะไล่ตีปู่บอมติดไม่ยอทอเป็นที่เรียบร้อยครับเกวินไล่เตะคืนกลับไป เอาละครับเกวินของน้องครับลูกเตะวายุสลาตันครับ stun มาครับจังหวะนี้ stun ทั้งเด็ก stun แล้วก็ stun ด้วงด้วยนะครับโอเคถือว่าดวงดีพอสมควรฟูยุไคครับอาวุธธรรมดานะแล้วติดสถานะสนามพลังกันไป รับแรงกระแทกจากฟูยุอ้าวตีธรรมดาครับเพราะไม่มีลูกไฟใช้แล้วชิบะไล่ตีปูบอมไปหนึ่งทีครับเอาละครับจีน้อยครับระเบิดปืนจากกลครับจังหวะนี้ มาครับบึ้มมาจังหวะนี้2,800,000 damage ฮะ แล้วปู่บอมทนพิษบาดแผลไม่ไหวลงไปนอนฮะเจอแรงกระแทกในการสะท้อนขึ้นมาระบำข้างพินาศนะ4,200,000เลยฮะโอ้โหโคตรโหดแล้วพื้นแตกด้วยนะฮะพื้นแตกอาชูล่าคาบุโตะพื้นแตกเอาละครับระบำคลั่งพังพินาศครับสวนคืนกลับไปที่ปู่บอมจังหวะนี้4,400,000 damage โอ้โหด้วงแม่งสุดจริง สุดจริงๆฮะ โอ้ยขออภัยในคำหยาบนะครับคือเป็นสายฟรีที่ผมซูฮกมากๆเลยนะเพราะว่าเขาปั้นด้วงไว้แบบดีจริงๆฮะแล้วลูกเตะวายุสลาตันอาหาไม่ต้องเล่นอีกฮะ ไม่ต้องเล่นอย่างนี้เจอเลื่อนหินทำลายฟ้าไปครับฟูยุไคมาครับจังหวะนี้กลึ้มมา 2,600,000 damage แล้วสนามแรงบิดมาจังหวะนี้ชิบะไล่ตีหนึ่งทีเลื่อนหินทำลายฟ้าครับรับแรงกระแทกสวนคืนกลับไปครับกลึ้มมากลึ้มไม่มี damage นะเราต้องรับแรงกระแทกจาก สะท้อนของด้วงครับ ไปครับแล้วก็ระเบิดปืนจักรกลมาครับจังหวะนี้ลาเซนโซซาคุบึ้มมา2,700,000 damage แล้วเขายังติด stun อยู่สบายเลยครับระบำคลั่งพังพินาศครับจังหวะนี้ใส่อาชูระคาปุโตะฝั่งเขา4,700,000 damage แล้วสะท้อนโอ้สะท้อนเด็กกับปูบอมลงไปนอนเลยนะฮะเอาละเกวินไล่เตะครับ มาครับจังหวะนี้ลูกเตะวายุสลาตันใน turn ที่3ครับไม่มี stun แล้วนะ แต่เลือดด้วงเขาจะไปแล้วนะเลือดด้วงเขาจะไปแล้วนะ เอาละครับฟูยุไคครับเลื่อนหินทำลายฟ้าโอ้โห ดีจริงๆเลยนะที่บอกว่าสายฟรีมาสู้อะไรแบบนี้ได้นี่คือแบบ ติด top 100นี่โอเคแล้วนะโอ้แล้วนี่ฮะสนามแรงบิดไอ้ไม่ใช่สนามพลังแรงจัดๆฮะทัตสึมุกิลงไปนอนระเบิดปืนจักรกลครับจีนอสยิงมาจังหวะนี้ไม่มี damage นะโอ้ด้วงเขาก็แข็งอยู่นี่ฮะตีธรรมดาไปเพราะไม่รู้ไฟใช้แล้วนั่นเองครับเอาละครับเข้าสู่ turn ที่4ครับระบำข้างพินาศที่ไม่ติด stun แล้วครับมาครับจังหวะนี้ป้าบมามีอาวุธด้วยฮะอาวุธ3ดาว2,300,000 damage นะฮะ ลูกเตะวายุสลาตันครับปาบปาบปาบมาจังหวะนี้7 ล้านไอ้700,000ครับ700,000 damage แล้วเกวินไล่เตะคืนกลับไป ระบำข้างพังพินาศคืนกลับมาครับจังหวะนี้ปาดมา ไปหวันฮะสำหรับเกวินลื่นหินทำลายฟ้าครับใส่ดวงอาชูราครับโต target เดียวจังหวะนี้1,500,000 damage แล้วระบำคลั่งพังพินาศสวนคืนกลับมาน้องครับ จะสู้คนนี้ไหวไหมมาครับระบำคลั่งพินาศครับเอาให้แรงๆเอาให้หนักๆไม่มีโลแล้วบาไป5,300,000 damage เรียบร้อยฮะโอ้น้องปรินซ์ของเรา แล้วจะบอกให้นะครับว่าคือน้องปรินซ์เนี่ยเป็นคนที่ฝากผมสุ่ม ID ในวันแรกที่ด้วงมันมานะน้องเขาคือหนึ่งในนั้นนั่นเองนะครับโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้หูด้วงเขาน้องเขาเป็นสายฟรีที่ โหดจริงๆนะครับมีอาวุธ3ดาวด้วยนะครับให้ดูอีกทีนึงนะครับสายฟรีแน่นอนครับไม่เคยเติมครับสะอาดสะอาดกันไปเลยทีเดียวเชียว โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงนะฮะกดไลค์นะฮะกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณสำหรับน้องปินนะครับที่ให้รีวิว ID ของน้องนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ